วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโสมนัสราชวรวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพระอารามหลวงแห่งที่หนึ่งแห่งหนึ่งในสิบแปดพระอารามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลองคมนตรีหรือผู้ที่มีพระราชดำริเห็นสมควรทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินหรือเชิญผ้าพระกฐินไปถวายเรียกว่ากฐินหลวง วัดโสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศและพระราชอุทิศแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระบรมราชเทวีพระราชทานนามว่าวัดโสมนัสวิหารภายในพระอารามมีสิ่งสำคัญเช่นพระอุโบสถประดิษฐานพระสัมพุทธสิริเป็นพระประธานพระอุโบสถพระวิหารประดิษฐานพระสัมพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรเป็นพระประธานพระอุโบสถเป็นพระประธานพระวิหารพระเจดีย์ใหญ่หรือพระมหาเจดีย์อยู่กลางลานด้านหลังพระวิหารรูปทรงแบบลังกาเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์องค์เล็กหรือพระเจดีย์มอญทรงลอมฟางมีลักษณะคล้ายสถูปปรินิพพานที่ประเทศอินเดีย โอกาสนี้พระธรรมวชิระเมธาจารย์เจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารถวายพระสัมพุทธโสมนัสสิริพัฒน์อภิปูชนีแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ปัจจุบันวัดโสมนัสวิหารมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม ห้าสิบเก้า รูป จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านหน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่สองและทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดบางมะกอกหรือวัดมะกอกตามตำนานเชื่อว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้กรุงศรีอยุธยาสำเร็จในปี สองพันสามร้อยสิบ มีพระราชดำริที่จะทรงย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรีจึงทรงกรีธาทัพเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคและถึงหน้าวัดแห่งนี้ในเวลาอรุณหรือรุ่งแจ้งซึ่งเป็นอุดมมหามงคลฤกษ์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เทียบเรือพระที่นั่งที่ท่าน้ำและเสด็จขึ้นไปทรงสักการะบูชาพระมหาธาตุขณะนั้นซึ่งสูงประมาณแปดวาประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหน้าวัดและประทับแรมที่ศาลาการประเรียนใกล้ร่มโพ ต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดและพระราชทานนามใหม่เป็นวัดแจ้งและต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงบูรณปฏิสังขรณ์และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชธาราม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถและพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวราราม ปัจจุบันมีพระพรหมวชิระเมธีสมเกียรติโกวิโทเป็นเจ้าอาวาสและมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวมหนึ่งร้อยยี่สิบรูปในการนี้เจ้าอาวาสถวายพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกจำลองพระประธานพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามเนื้อเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกจำลองพระประธานพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามเนื้อทองเหลืองปิดทองแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถและทรงพระดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต